มีเพลงที่ได้ร้องให้ทุกคนได้ฟังไปนะฮะชื่อเพลงว่าบ่ายสองเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของผมครับผมยังไงก็ขอฝากเพลงบ่ายสองไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
อืม นี่เลยตามเสื้อเลยใช่ไหม
ใช่ตามเสื้อที่แฟนๆผมใส่เลย
เออ อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะมีมีละครครับ
ค่ะ
ชื่อเรื่องว่า My Melody 360 องศารักฮะทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา2ทุ่มครึ่งถึง3ทุ่มครึ่งฮะช่อง9โมเดิร์นไนน์ครับผม
นี่ ต้องติดตามอันนี้
ติดตามด้วยฮะเล่นเป็นก๊วยเจ๋ง
คุยเจ๋ง
เออ อะไรจ๊ะ
ดูหรือยังสนุกไหมอ่ะ
สนุกไหม
โอ้โหสนุกมากๆเลย อันนี้ก็ติดตามกันได้เลยเนอะเอาล่ะนะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราจะให้น้องกระชาพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ Meet and Greet ใช่ไหม
ใช่แล้วสำหรับใครที่อยากไป meet and greet นะคะ กับเต๋าคชาและเพลงนะไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อประกันกล่องกรุงศรี PA Extra พร้อมนะ คุณจะได้มีสิทธิ์ไป meet and greet กับพวกเขาด้วยนะคะ กับการทำบุญด้วย ไปร่วมทำบุญกันนะคะเลี้ยงอาหารเย็นนะคะน้องๆที่บ้านสถานสงเคราะห์เด็กชาย บ้านราชสีมานั่นเองแล้วก็มินิคอนเสิร์ตแล้วก็เดี๋ยวไปสนุกกันที่นั่นนะคะ เอาล่ะนี่ขอบคุณคชามากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุณได้พบแน่เต๋า
โอ้โห พบกับใคร
นะคะไปร่วมเลี้ยงอาหารเย็นแล้วก็มินิคอนเสิร์ตใครที่ยังไม่ได้ซื้อประกันกล่องรีบๆไปซื้อไม่งั้นเดี๋ยวอด meet and greet นะคะ ไปซื้อประกันกล่องนะคะ กรุงศรี PA Extra พร้อมได้เลยสำหรับตอนนี้เดี๋ยวให้เต๋ากับเฟรมนะคะ ฝากผลงานให้กับแฟนๆที่นี่สักนิดหนึ่ง
โอเคครับผม
เดี๋ยวผมขอฝากก่อนแล้วกันนะฮะ
โอเคครับ
ครับผมก็ขอฝากซิงเกิลล่าสุดของผมนะฮะ เพลงวันเดียวนะครับผม
เพราะมากเพลงนี้
วันเดียวแค่เนี้ยเหรอคะ
ขอบคุณฮะ วันเดียว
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 ฝากหลาย ๆ วันเลยก็ได้นะฮะ
เอ๊ะ
นะครับ วันเดียว
ทำอะไรก็กรี๊ดเนาะ เอออะ เต๋าจ้ะ
ครับของเต๋าก็มีซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ ชื่อเพลงว่าอย่าทำให้รักที่ร้องไปเมื่อกี้นะครับผมก็ฝากแฟนๆชาวโคราชด้วยนะครับฝากได้เด้อฝากได้นะครับเด้ออ่า
คือว่าคล่องแท้วะ
เอา
ไปยืดใส่
เอาคนบันไดเนี่ย
คนขอนแก่นเด้อ
เอาขอนแก่นเด้อ
แม่
แหมนี่เราก็แอปแอปตั้งนาน ไม่ได้พูดนี่ดิ้นเปรี้ยเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
มาถึงถิ่นแล้วใช่ไหม
ใช่ฮะแต่สำเนียงโคราชจะ
สำเนียงโคราชก็อีกสำเนียงหนึ่ง
ใช่ ต้องถามพี่คชานะ
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ไปโพสกัน
แต่ แต่พูดไม่เป็นนะ เอาเหรอ พูดไม่เป็น พูดไม่เป็นพูดไม่เป็น
เดี๋ยวได้ไปเจอ
เดี๋ยวได้ไปเจอกัน
ตอนเนี้ยเราเจอแยกไม่เป็นไร เดี๋ยวไป meet and greet ไปเจอกันทั้ง 3 คนเลยเต๋าคชาเฟรมนะคะ
ครับ
ช่วง meet and greet ช่วงเย็นเอาล่ะตอนนี้ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับเต๋าและเฟรมค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนมาก ๆ เลย
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะให้น้องทั้ง
โอ้โห
ครับสวัสดีครับผม
สองคนนะคะไปเตรียมตัวกัน
น่ารักมากเลยนะคะ เอาล่ะ.